ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดเขาดิน กับกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นำเสนอโดย ถุงนมแสนสวย โรงเรียนวัดเขาดิน ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาดิน อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดเขาดินเปิดทำการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวกนกอร รัตนจิตต์ ครูรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาดิน
โรงเรียนทุกวันร่างกายจะได้แข็งแรง
เราดื่มนมโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน ถุงนมจึงกลายเป็นขยะ จึงมีกิจกรรมให้นักเรียนคิดสร้างสรรค์ผลงานจากขยะรีไซเคิล โดยนำถุงนมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ เมื่อนักเรียนทุกคนดื่มนมเสร็จก็จะทำการล้างถุงนมให้สะอาด นำถุงนมที่ล้างสะอาดแล้วมาตากให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วทำการเก็บถุงนม เพื่อจะนำถุงนมมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้แสนสวย
ถุงนมมีสีสันที่สวยงาม หนูคิดว่าหนูจะเอามาทำเป็นดอกไม้น่าจะดีค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการ ให้นักเรียนลงมือทำ เกิดทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์ ได้ผลงานออกมา แล้วนำผลงานเผยแพร่สู่ท้องถิ่น เป็นชิ้นงานที่ภาคภูมิใจของผู้เรียน